สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะไปบ้านมิกะจังกันนะครับ ไปแคมปิ้งบาร์บีคิวกัน Golden Week เป็นวันครอบครัวแฟมิลี่เล็กๆนะครับ ที่ ชิบุซาวะฮาดาโนะครับ บ้านริอาจัง พาทุกท่านมาชมข้างทางสวยๆนะครับ บนทางด่วน ตอนนี้จะเข้าถ้ำแล้วนะครับ สวยมากนะข้างใน เข้าอุโมงค์ไปลุยกันเลย ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตั้งแคมป์กัน ไปกางเต็นท์นะครับ แคมปิ้งฤดูร้อน
暑いね。プールか？
やだよ。
プールか？
これは昨日ね、虫いっぱいついたでしょ。
危ないね。
ううん。
うん。
ついてないよ。
危ないね。
3、2、1。上手。弱めきよ。何やってんの？
テント立てんだよ。
どうやって？
これは見てて。
あ
いや、できんだよ、これが。やっぱここだけ通して、コツがつかんでねえな。
ตั้งแคมป์เสร็จแล้วนะครับ เราก็บาร์บีคิวกัน
すごい反応してる。
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ
油揚げこの前美味しくなかったでしょ。
ทำอะไรอ่ะ
出汁がなかったから。
อ๋อ
ほら、
今日作ってないの？
作ってない。
また作ってよ。
昨日金目鯛探していたけど、毎日やんのにさ、昨日なかったんだよ。杉沢市場で。
ああ。
煮ても手あげようかと思ってる。
あ、これは今あとで
今。
今ちょっと待ってよ。
じゃあはい、子供の日、大人。おお、これは、はい。おお、これ開ける。これ。あ、ここ入れるわ。ね。
ミカちゃんは
いいね、
セロね。
日本人だから。
<laughs>
<laughs> わだまビルセロ。
うん、うまい。
これは何？
うまい。
バーベキューが。
ลิ้นวัวこれはキオ。お、これは焼いてるわ。いい感じ。火弱いだからな、これ。
これは
すごいね。
หอยอะไรวะเนี่ย อ๋อซาเอ
ซาซาเอ ประเทศไทยเรียกอะไรไม่รู้
ปลาเป๋าฮื้อ หอยมังกร
いいの？
หอยมังกรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ลิ้นเหรอ
ลิ้น
อันนั้นคือ
あと、
โอ้
อะไร
วากิว
วากิว เอาวากิวจะได้
いいね。
ちょっと待って。
いいよ、いいよ。いいよ、いいよ。これとこれ
อ๋อ
もうすごい、
ชุดนี้นี่ 2,900ก็3,000กว่าอยู่ดีอะบวก11%
黒豚。อันนี้ซาซาเอ
อันนี้หอยเชลล์
あ、これはこっち。
หอยเชลล์ก็จะได้เขาเรียกว่าโซโกะ
あれあ、やばい。
อันนี้
これがいいんだ。
บ้านเราก็เรียกหอยเชอรี่ใช่ไหม
あの
ประมาณนั้นนะมั้ง
<laughs> หอยอะไรวะเนี่ย
ทาโกะอันนี้ทาโกะ
มันหอยเชอรี่บ้านเราเลย
อืม
ก็ เอบิ
ギリギリだな。
ไหนอะเอบีทาโกะ
ทาโกะ
อ่า
อ๋อใช่โทษละทาโกะ ปลาหมึกนะครับทาโกะ ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้วันนี้มัน มายังไม่ครบ
ไม่มีอะไรมากแค่นี้ซื้อของแค่นี้ก็หมดไป23,000ค่ะ 23,000 เยนแล้วนะเนี่ย
ดูต้องให้เด็กอีกก็หมด
ในวันนี้วันเด็ก
สี่ห้าหมื่นแล้ววันนี้ วันนี้ก็มาบ้านลูกสาวนะครับ มาบาร์บีคิวกันแต่ว่าอากาศมันร้อนมาทำข้างใน มายังไม่ครบคน
ยูตะยังไม่มานะครับทำงานยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพวกเราย่างรอก่อน กินกันรอไปก่อนนะครับผม
持って帰な。
させ
これね、支えじゃなくて、これ。めんどくさい。もうだって、あれ見た見て。取っちゃってもいいよ。裏返しして。できた？もういいんじゃない？カレーは何が入れんの？醤油でもいいし。
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม